จ้า สบายดีพบพ่อกับน้องบิวอีกแล้ว กระเป๋างามเลยเนาะ สิมาใส่ยังเก็บใส่บัดนี้ อืมเชือกแมงบ่แมงยังนะ แมงยังครบมือเลย ทุจ้าด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊กับน้องบิวดี้อีกแล้ว บิวดี้คนขี้ดื้ออีกแล้วคนดื้อเหรอไฟดื้อนะไฟดื้อยกมือหน่อย ยกมือไฟดื้อนะ เออ อากาศร้อนหัวเพิ่นเป็นตุ่ม
แม่แม่
ทุจ้ากันละทุจ้าหน่อย จ้าหนูมือแล้วฮะ อุ้ยถึกตาแล้วมันนี่ บ่ขึ้นอันนี้บ่ขึ้นกระสอบพุยนี่สิตกในมุดครบไปทำในมุดน่ะเป็นทรายอยู่ หนูมือนะหนูมือใช่แมงนะแมงเนี่ยอ่ะ อ่ะทุจาก่อนทุจ้าเอา ทุจ้าเอา หนูมือจับเจือ หนูมือแล้วฮะ อุ้ยยยยหมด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  หมดดูหมดด้วยฮะ ใช่หมดนะ มุดเหรอ มุด ทุจ้า หนูมือแล้ว จ้าฉันมาซะ มาเด้อมาเด้อ ปลาเทือนบ่นะตาขยะบ่ น่ะพลอยมันทั้งหัวนะวิว แอะเออเลือดเลือดเลือดมันนี่เลือดน้ำมือน่ะ เฮ้ยเลือด เอ้ยแต่ที่ไหนเหนียวมาเลย เห็ดยานด้วยยานหมดด้วยยานเอ้ยยานเลย อันนี้มันอันนี้มันอันนี้มัน ทุจ้าเนี่ย โดยอวยมาพี่อวยมาพี่ อื้อ บ่อยากเฮ็ดบ่ไปป้าเถอะเด้อไปป้าเด้อคนนี้รถไปมานะ โอ้ติดรถก็ไม่ติดกี่ตมเนาะ มาเร็วบ่นี่ ว้าย คนมาทูจานี่คนมาทูจานี่มาเอาคนมาทูจาเลย ขอบใจด้วยจ้ะ ขอบใจด้วยฮะ อู้ เอ้ยเอ้ยอาเชน <laughs> เอาดูป่ะ อ่าเบอร์หาเขียวนะเบอร์หาเขียวงามนะ แปรงก็ฟันอาบน้ำกินนี่นะ แปรงอยี่พอฟัน ให้แปรงฟันนะ บ่ นี่รถไฟมานะไฟมานะ ปะปะปะเก็บปากเก็บปาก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  ให้ดีดูให้ดีดูให้ดีดูไปดีบ่ ไปดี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  จะเอ๋ด้วยจะเอ๋ท่านี้แล้วช่องด้วยฮะช่องด้วย จะเอ๋ ก้มลงก้มลง ก้มลงก้มดู ไอ้ไปเนาะ เบียงน้ำตีนนะ แม่งยังนะ ว้ายอย่างนี้ เห็นไหม ล่ะ
เอา
อาม
แม่มัม
มัมมัม
อืม
ห้องพ่อเลย
โบ
แม่เลย
แม่แม่
ในตู้เลย
ดู
ป้า
ป้า
น้อง
อืม
ห้องน้องด้วยค่ะ
จ้าจ้า
เฮ็ด เฮ็ดย่านนุ่มมุดครบมือแล้วเฮ็ดย่านด้วยค่ะ ใช่น้องนะน้อง น้อง อ่ะส่ง กองตูดก็แกะ ส่งหายัง เออย่านเด้ ย่านเด้ หืม
ดูตาดู
ประตูตาประตูตาในมุดนะชัดลายบิว ประตูตาประตูตาว่ายัง
จ้าจ้า
จ้า
จ้า
จ้า <laughs> เบอร์จ้าเฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อ
จ้า
จ้า เบิ้งอ่ะแม่งใส่คอบิวกันเด้อ นี่กระเต็บหน่อยไปแล้วนี่กระเต็บหน่อยไปเนาะงามแต่เนาะนี่สีสมเฮยอยู่
อืม
เบิ้งครบคอนางบิวกันเด้อ เบิ้งครบคอนางบิวกันเด้อ เฮ็ดย่านเลยใส่เฮ็ดย่านเด้อ เฮ็ดย่านเด้อเฮ้ย เฮ้ย แมงเกาะแมงคาม แมงคามแมงคาม แมงคามใช่นะ แมงกอก แมงกอก เอาดูแมงคาม แมงคามใช่หรอ อุ้ยตกนะ เด้อเด้อเด้อกัดคอนางบิวเด้อเฮ็ดย่านเด้อเฮ็ดย่านเด้อเฮ็ดย่านเด้อ อ้ายอ่ะเฮ็ดแดนเฮ็ดแดนเด้ออ้าย เฮ้ง โอ้ปุ๊บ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  อ่ะไม่ไม่แม่บัดนี้ อุ้ยเด้อเด้อพิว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  อ๋อ ตกตุย ว้าฮ่าฮ่าหัวเราะกัน หัวเราะจับเจี๊ย เนยหายิ้มหวาน ยิงเขียวดูดูดูเขียว ก้มลงหน่ะนะเบิ่งเขียวนะยังมือไปยังมืออ่าเลือดติดมือ เลือดติดมือนางบิวเฮ้ยเฮ้ย แต่มือลำคลืออยู่อมเออ อย่าเฮ็ด ไปทาเลือดให้นะ ไปทาให้นะ ไปทานะ
ดู
ป้าบ่
ป้า
ป้าป้าคำบ่
ค่ะ
อุ้ยเนยบ่ทาให้นะ
ค่ะ
ทาทาให้เบิ่งฮะเบิ่งฮะ อือหือทาเล็บไปทาเล็บให้นางงาม มา เพิ่นสิโดดลงเด้อเพิ่นสิตกเด้อ หนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้ มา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  เอื้อยชายเลยเอื้อย อ้าย ป้า
爸爸
ตู้
ดู
พ่อ
ปอ
แม่
แม่
แมว <laughs> กับแกะ
จ้า
หนู งัวเลยหายงัวห้องได้งัว อุ้ยอีเฮ็ดเฮ็ดยังไงอ้ายเอ้ย ไปสิถุ่มน้ำลาย อ้าย <laughs> อยากอีเต้นะ เออมันสิแดกกับปากเปิ้นบ่นะ มึงเนี่ยหัวมันนุ่ยๆนุ่ยๆอยู่น่ะ อ่ะมันไต่คอเชื่องไหมดูเชื่องไหมดู เออ
มา
มามามา ใช่แบ่ห้องนะ ใช่แบ่ห้องดิ ไก่ห้องดิค่ะ ฮะ มีไก่มุดด้วยเหรอ มุด มุดครบเจ็บเจ็บได้หมดเลยนะ คันไปจักหยุดได้ตัวนะ ยิงเขียวแน่เบิ่งเขียวงามดิเบิ่งเขียวงามดิ เบิ่งเขียวงามคนแปลงฟันกินนี่ดิ อย่าเฮ็ด พอออกกำลังกายพอไป ออกกำลังกายไป ออกรถพุ่งเนี่ยพุ่งใหญ่นะ ไปพุ่งใหญ่นะ เฮ้ยชุบจูเลยชุบจูยิ้มหวานให้ตาใช่ตาเลย ใช่ตาบิวเลย ใช่ตาเลย ปะ เอาฉีบชัน เอาตุ้ย ขึ้นไหมขึ้นไหม เออ อย่าเฮ็ด นี่แม่ยังไต่มานะอุ้ยนิ่งเนียมเด้ เนียมกัดมือแม่นี่นี่เนียมกัดมือเลยนี่
เป่าตับเก
เบิ้งแม่จะคบคอ แกมาแกมา ใช่ เนียนเปื่อนมันคายนะคะโอ้โอ้ย หัวเราะกันหัวเราะกันฮ่าฮ่าฮ่า เฮ็ดยังนะ เฮ้ย จ๊ะเอ เฮ้ย จ๊ะเอ อยู่นี่มั้งนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่องมา ช่องมา เฮ้ย ทางไหนนอจ๊ะเอาอยู่นี่นี่ เบิ่งอยู่นี่บ่นี่เบิ่ง ใช่ใช่มาข้างนี้ดู ยืนคือเก่า บ่ได้ไปบ่บ่ไไปหาน้องบ่บ่ไป ใช่ใช่มาใหม่มาใหม่ มาใหม่มาใหม่ ว้าอยู่นี่นี่อัตตาเด้อ ใครมาน่ะ
เยอะ
หืม อ่าประตูละดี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 กอดเขากอดเขา อย่าปากเลยอย่าปากเด้อ ดีประตู อย่าปากอย่าปากอย่าปาก อย่าปาก
บิวไปใช้ก้อนี่
เชื่องนี่มิเชื่องนี่มินี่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 
บิวใช้ก้อวะ
บ่เห็นเด้อบิวบ่อยู่เด้อ
ใช้น้ำบิวนั่นเลย
ช่างไหนเนาะบิวช่างไหนเนาะ
บิวใช้ก้อนี่บ่ ใช้น้ำบิวเหรอ
บิวเห็นมองพิงเด้อบ่
ใช้น้ำบิวใช้ดิดิ
บ่เห็นฮะบ่เห็น
น้ำบิวใช้ น้ำบิวใช้ก้อนี่
เฮ้ยบิวเลยใช่เรื่องบิวนะ
ใช้น้ำบิว
ว้าอยู่นี่ ดีเลยไหม จะเอ๋ประตูเลยไหม
น้ำบิวใช้ก้อนี่ เอาจะดีว่าจะดีวะ
โอ้
เอาจะดีว่าจะดีเออ น้องบิวอยู่นี่นี่เขาแบบพาเดียวอยู่ อ๋อตายตายตาย น้องบิวอยู่นี่
ห้องตู้เหรอตู้ตู้
ใช้ต้องใช้นะเดี๋ยวงัวอืม
มายังเถอะ
มันเบิ่งงัว มันเบิ่งงัวกินน้ำ
ไปหน้าประตูไป
โอ้เอาไปให้หันนั่นน่ะ
สิหนีไปป้าเลย
อืมผมก็ก่อน
สิหนีไปป้านั่งบิวเลย
มันแดดสนุกอ่ะ
กลับมาอย่าให้เด้อ
มันแดดสนุก
แดดแดดเชียว
สิหนีไปเที่ยวก็พอเตียงเด้อพอเตียงมาหับเลยน่ะ เนื้อมือลงมาจ้ะ เห็นหายด้วยเห็นหายด้วยงามแต่
เงียบ
อู้งามเห็นหายด้วยเห็นหายด้วย เห็นหายด้วยค่ะ
เงียบ
ไปก่อนไปป้าก่อนเด้อสิเด้อ ลงมาด้วยค่ะ
กูตู้จะไปย่างงัวเลยลูกเอางัวกินน้ำไหม ลูกงัวกินน้ำมีน้ำเลยลูก
ก็เต้นตัวกินน้ำหมดเด้อ
โดยเหรอ
โอ้ย
นี่นี่นี่เจรถนี่
แจ้งไปเลย
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยแม่คนละ
อ่ะ
มันมีไปดิไปบ่
ไปไปหาไปไปหาน้องพิงปะ น้องบีเอ็มปะ
เห็นบดินนั่นป้า
ผู้น่ะผู้น่ะน้องเอ็มน่ะเพื่อนป้าเย็นผู้ เอ้ยใช่ป่ะอยู่ผู้น่ะน้องพิงเพื่อนป้าเย็นปะไปบ่
เนี่ยผมมันเกิดขึ้น
ไปบ่
เฮ้ยบดินป้าไหม
เห็นหายด้วยเห็นหายด้วยจ้ะเห็นหายด้วย
เจ๊แน่ดิ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเมย์เด้อเสียประตูเจ๊ไว้ค่ะ เอาไม่หมวกนะใช้หมวกดิ ป้าไปเมย์ป้า ป้า มึงดูมึงดูเมย์มึงดูเมย์เตรียมธงให้นี่นี่เตรียมธงเพิดนี่
อ๋อดีอ่ะ
ดีเด้อเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุขเนาะ ตอนนี้หาหยัวน้องบิวออกมา ไล่เป็นที่เรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเนาะตอนนี้สิพาน้องบิวบดินอยู่เพื่อนป้าเย็นเนาะทุจ้าได้ปะทุจ้า ทุจ้าเพื่อนอยากไปนะเพื่อนอยากไปน้ำโพตู้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ สาวเพื่อนก็ได้ยั่วเพื่อนออกมาดินอยู่เพื่อนป้าเพื่อนพี่น้อง ไปสำหรับคลิปนี้น้องบิวกับสาวใบเพิ่นก็สิขอจบคลิปไปก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะ โอเคไปไปแล้วเพื่อนพี่น้องขอกล่าวว่าสบายดีบัจุกุทุกคนเนาะบ๊ายบายบายละบ๊ายบาย บายดู